ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ Donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ ครึ่งชั่วยามต่อมา ท่านปู่
ย้อนกลับไปเมื่อเราตัดสินใจวางเมล็ดพันธุ์กักเก็บเลือดหกรูปแบบไว้ที่ภูเขาหลี เราคิดว่าลูกหลานของนูว่าจะกลับมาเอาเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นคืนในที่สุด ข้าไม่เคยคาดคิดว่าจะเป็นหลานชายของข้าเอง ฮึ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  ดูเหมือนก้าวหลีจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นสินะ
เอ่อท่านปู่ ก้าวหลีถูกทำลายไปแล้ว ท่านในโลกแม่ถูกสังหารโดยจักรพรรดิหง และเหลียนซานเซินหนง
อะไรนะ นั่นเป็นเรื่องจริงหรือ ช่างเถอะ หลานชายที่รักของข้า การที่เจ้ามาที่นี่ถือเป็นความภูมิใจของข้าแล้ว เจ้ามีภารกิจ ตอนนี้ไปแสดงความเคารพต่อวีรบุรุษคนสุดท้ายจากทั้งหมดสามสิบเก้าคนได้แล้ว
ลั่วเฉิงคารวะผู้อาวุโส ขอถามว่าผู้อาวุโสคือ คนสุดท้ายนี้คือคนคนเดียวกับที่บอกเรื่องราวของเทพเจ้าในวิหาร เขาอาจจะสำคัญที่สุดในบรรดาวีรบุรุษทั้งสามสิบเก้าคนก็ได้
อารยธรรมที่เจ็ดสิบเจ็ดมีนิกายหลักสามนิกายได้แก่นิกายมนุษย์นิกายการสกัดกั้น และนิกายแห่งการตรัสรู้ ข้าคือพระเจ้าดั้งเดิมแห่งสวรรค์ผู้นำนิกายแห่งการตรัสรู้
พระผู้เป็นเจ้าดั้งเดิมแห่งสวรรค์ ผู้นำนิกายแห่งการตรัสรู้
ในตอนนั้นเมื่อพวกเราดิ้นรนเพื่อรักษาตำแหน่งของเราในอีกฝั่งหนึ่ง ผู้นำของเรา ก็คือคนที่นำพวกเราผ่านการต่อสู้นับไม่ถ้วนจนถึงจุดสูงสุด
ผู้นำงั้นเหรอ
น่าเสียดายที่ข้าได้ลบความทรงจำเกี่ยวกับผู้นำของข้าไปหมดแล้ว ข้าจำการปรากฏตัวของเขาไม่ได้อีกต่อไป บอกข้าได้ไหมว่า เจ้ามาที่นี่ทำไม
ครั้งหนึ่ง ข้าเคยถูกบูดถึงความจริงเนรเทศไปยังสถานที่พิเศษแห่งหนึ่ง ซึ่งข้าได้พบกับคนคนหนึ่งที่เรียกกันว่า ราชาผู้ไร้กังวล หนึ่งก้านธูปต่อมา
พื้นที่นั้นถูกเรียกว่าดินแดนแห่งเถ้าถ่านที่ถูกทิ้ง อย่างไรก็ตามความทรงจำของข้าไม่มีบันทึกใดๆเกี่ยวกับราชาผู้ไร้กังวลเลย
ภายในวิหาร
คนหนึ่งพ่ายแพ้ต่อความโลภ คนหนึ่งพ่ายแพ้ต่อเทพเจ้าแห่งน้ำกงกง ไม่เพียงแต่เจ้าได้พิชิตความปรารถนาทั้งหกแล้ว เจ้ายังได้ผ่านการทดสอบของวีรบุรุษทั้งสามสิบเก้าคนอีกด้วย
โฮ้ อาณาจักรมายาได้หายไปแล้ว ในที่สุดข้าก็กลับมาได้แล้ว ข้ารู้สึกเหมือนกำลังหลงอยู่ในความฝันสลับไปมาระหว่างชีวิตที่แตกต่างกัน เหนื่อยมาก
หนุ่มน้อย ในอาณาจักรมายา เจ้าได้มีชีวิตอยู่มาเป็นเวลาหนึ่งร้อยปี เห็นการรุ่งเรืองและการล่มสลายของยุคสมัยต่างๆ ขอแสดงความยินดีด้วย ที่เจ้าผ่านการทดสอบ ม้วนคัมภีร์นี้คือสิ่งประดิษฐ์ทางอารยธรรมของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ข้าขอฝากมันไว้กับเจ้าแล้ว
นี่คือ ความหวังของเผ่าพันธุ์มนุษย์สินะ อะ
น่าเสียดาย ที่ภายในวิหารไม่มีใครถูกสังหาร แม้แต่คนทรยศก็ตาม รีบไปส่งข้อความที่นูว่าฝากไว้ให้เจ้าไปให้ถึง และบอกน้องชายของข้าด้วย
จะเจ้าข้า ท่านรู้จักนางงั้นเหรอ
น้องชายของข้าเป็นหัวหน้านิกายสกัดกั้น ปรมาจารย์แห่งสวรรค์ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เข้าร่วมกลุ่มว่างเปล่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นหนึ่งในลูกน้องของเขา ฮึบ วีรบุรุษทั้งสามสิบเก้าคนนี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของจิตวิญญาณของเราเท่านั้น ร่างที่แท้จริงของเราอาศัยอยู่ในสวรรค์ชั้นที่สามสิบสาม วิหารแห่งนี้จะหายไปในไม่ช้านี้ เจ้าต้องรวมเข้ากับสิ่งประดิษฐ์แห่งอารยธรรม เราทุกคนจะต้องอาศัยอยู่ภายในวิหารแห่งนี้
วิหารได้หายไปแล้ว
จำไว้ว่าหากต้องการบรรลุเส้นทางแห่งจุดจบ เจ้าจะต้องมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งจำนวนมาก
ภายในโลกภายในของลั่วเฉิง ชิ ลั่วเฉิงอยากให้ข้ารวมพลังเต๋าต่อไป แต่เต๋าศักดิ์สิทธิ์แห่งสายฟ้าไม่ยอมรวมพลัง ดูเหมือนข้าจะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องลองแก่นโลหิตศักดิ์สิทธิ์ที่เขาให้ข้ามาสินะ ฮึบ มันได้ผล เป็นไปได้ไหมที่แก่นโลหิตเต๋าศักดิ์สิทธิ์จะเหมือนกับพลังงานแสงส่วนโค้งหนึ่งในชิ้นส่วนที่หายไปจากพลังงานเต๋าที่ประสานเข้าด้วยกันน่ะ เจ้าเดาถูกแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงชิ้นส่วนที่หายไปชิ้นเดียวเท่านั้น ข้าไม่มีเวลาฝึกฝนพลังเต๋าประสานรวม แต่เจ้าก็กำลังก้าวหน้าไปได้ด้วยดี ทำได้ดีหรือ นั่นมันจะไปมีประโยชน์อะไร มีประโยชน์สิ เพราะตอนนี้เจ้าสามารถออกไปได้อีกครั้ง อะไรนะ เจ้าพูดจริงหรือ วิญญาณต้นกำเนิดความโกลาหลเหล่านี้เพียงพอสำหรับเจ้าที่จะก้าวเข้าสู่ดินแดนต้นกำเนิดความโกลาหล เงื่อนไขคือ เจ้าต้องกลายเป็นอวตารผู้สร้างโลกภายในของข้า แล้วข้าจะอนุญาตให้เจ้ารักษาสติของเจ้าได้ แต่เจ้าต้องเชื่อฟังคำสั่งของข้าด้วย เจ้าจะยอมรับไหม อ่า ข้ามีทางเลือกไหมเนี่ย พระผู้เป็นเจ้า ข้า เจ้าก็สามารถติดตามเขาออกไปได้เช่นกัน อยู่กับเขาในนิกายดาบจิตไหล และฝึกฝนไปด้วยกัน สองวันต่อมาที่ช่องเขาทะเลผ่าน
เผ่าอีกาทองคำได้ระดมกำลังทั้งหมดแล้ว พวกมันได้โจมตีประตูวังสวรรค์เอกภาพแล้ว ผู้เฒ่าหญิงติดอยู่ในอีกฝั่งหนึ่ง นี่คงจะเป็นผลงานของสู้โจแน่ๆ พวกเขายังส่งศพวิญญาณอีกาทองคำมาด้วย ตี้จิน ตั้งใจจะสู้จนถึงที่สุด
อ้อ ผู้อาวุโสชิว ขอโทษที่ข้ามาสาย
ทันเวลาพอดี ออกไปกำจัดศพวิญญาณอีกาทองคำซะ แต่ระวังด้วยล่ะ
เตรียมตัวโดนเผาได้เลย ฮ่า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  ย่อ ฮ่าอ้า ปีศาจสาวตายแล้วศพวิญญาณิกาทองคำสูญเสียสติสัมปชัญญะไปแล้วเหรอ หรือว่า ผู้อาวุโสตี้จิน ท่านสามารถควบคุมศพวิญญาณิกาทองคำได้หรือไม่ แน่นอน มาตรงนี้เลยเซ่ไอ้พวกนกตาย เอ๊ะ ฮึบ หืม นั่นมัน ธงมาสเตอร์นี่นะ ท่านสามารถควบคุมศพวิญญาณิกาทองคำได้จริงๆเหรอเนี่ย สุดยอด ไม่ได้เจอกันนานเลย ดีใจที่ได้เจอนะ หืม ทำไมถึงมีศพวิญญาณิกาทองคำตัวนั้นหนึ่ง ที่ข้าไม่สามารถสัมผัสได้อีกต่อไปล่ะ เอ๊ะ อะไรนะ่ะ ลั่วเฉิงหรือ จับมันให้ได้ อย่าปล่อยให้มันหนีออกไปได้ ผู้อาวุโสตี้จิน ใกล้พอหรือยัง พอแล้ว ตอนนี้เชื่อมต่อได้แล้ว อ้า ศพวิญญาณิกาทองคำคลั่งแล้ว อ้า ไม่นะ นอกจากข้าแล้ว มีเพียงตี้จินเท่านั้นที่สามารถควบคุมพวกมันได้ เราพบกันอีกแล้ว เรามายุติเรื่องนี้กันสักทีดีไหม ท่านหยินเฟิง ฆ่ามันซะ นั่นเป็นคำสั่งจากตี้จิน ระบำวิญญาณฟีนิกซ์นับร้อย ย่า ดีละ ดูสิว่าข้าจะจัดการกับเจ้ายังไงลั่วเฉิง ฮึบ ข้ามีร่างโคลนมากมาย ย่า ฮ่า อะไร เขารู้หรือว่าข้าคือร่างจริง เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ เชื่อฟังคำสั่งข้าสิ อ้า ย่า เจ้าคือ ตี้จิน ไม่ เป็นไปไม่ได้ ข้าคืออีกาทองคำตัวแรก ที่เกิดมาอยู่ระหว่างสวรรค์และโลก คนที่เจ้ารับใช้เป็นเพียงตัวแทนของข้าเท่านั้น ข้าได้มอบความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์แห่งเลือด แห่งความฝันให้กับเจ้า เพื่อที่จะกระตุ้นและควบคุมเจ้า บัดนี้ข้าจะเปลี่ยนแปลงสายเลือดของเจ้า เจ้าควรให้คำมั่นสัญญาว่าจะจงรักภักดีต่อเจ้านายที่แท้จริงของเจ้า ภูเขาทะเลผ่าน
อะไรนะใครกันที่กำลังโจมตีค่ายกลดาบ
โล่สวรรค์ย่า หนิงสู้หยวนแห่งภูเขาไท่อี้ สู้จอ เจ้ากล้าทรยศพวกเราเหรอ กันเกาฮั่นแห่งภูเขาไท่อี้
ทำไมข้าจะไม่กล้าล่ะ ภูเขาอันกว้างใหญ่ของเราเพียงแค่เลือกเส้นทางที่ถูกต้อง คราวนี้ไม่ใช่การปะทะกันเล็กๆน้อยๆอีกต่อไป โปรดชมอย่างใกล้ชิดล่ะ ย่า
นี่ นี่คือก้าวตะวันทลายปฐพี ตัวสำรองของตี้จินมาถึงแล้ว ความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์นี้มีพลังมหาศาลมาก หากเราไม่หยุดมันภายในหนึ่งก้านธูป สถานที่แห่งนี้จะถูกเผาเป็นจุน ผู้อาวุโสมีวิธีแก้ได้ไหม วิชาของตี้จินนั้นเกินความสามารถของเจ้า แต่ลูกหลานของข้าอาจมีวิธีลองดู หืม จงรับธนูนี้ไป ข้าจะช่วยเจ้ายิงดวงตะวันทั้งเก้าลงมา ขอรับ ฮึบ ย่า
มันคือลั่วเฉิง
พ่อหนุ่มผู้นี้ช่างน่าเกรงขามจริงๆ รายงาน เผ่าพันธุ์หมีได้บุกผ่านผามังกรจากทางใต้ และตอนนี้กำลังโจมตีพระราชวังฟีนิกซ์ จักรพรรดินีเหยียนเฟยและคนอื่นๆกำลังต่อสู้กลับขอรับ
ผู้เฒ่าหนิง ผู้เฒ่ากัน เหล่าอีกาทองคำกำลังใช้กลวิธีเบี่ยงเบนความสนใจ พวกมันมุ่งหมายที่จะสังหารจักรพรรดิตะวันออก
จักรพรรดิตะวันออกติดอยู่ในอีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกับผู้เฒ่าหญิง พวกเขาต้องร่วมมือกับสิ่งมีชีวิตฝั่งอื่นแน่ๆ
เราต้องกลับไปช่วยเหลือพระราชวังฟีนิกซ์เดี๋ยวนี้
ช่วยหรือ ชะตากรรมของเจ้าก็จะเหมือนกับพวกเขา ตี้จินแห่งโลกแม่ ย่า อ้า
ตี้จินปรากฏตัวแล้ว เจ้าแห่งภูเขาน้ำเงิน ถูกเขาสังหารแล้ว
ฮึบ ท่านหญิงเฟิง ทำไมเจ้าถึงทรยศข้า เจ้าทำอะไรลงไป ข้า ข้า ข้าไม่ได้ ผู้อาวุโส ท่านสู้ตี้จินได้ไหม ข้ามีวิธีที่จะล้างเขาไว้ แต่ด้วยการฝึกทางกายภาพของเจ้าในปัจจุบัน มันจะไม่ได้ผล
ตี้จิน อย่าคิดว่าจะสามารถเข้าใกล้วังสวรรค์เอกภาพได้อีก ลั่วเฉิง เผ่าหมีกำลังโจมตีพระราชวังฟีนิกซ์ รีบปกป้องจากพระตะวันออกเถอะ พวกเราจะจัดการเรื่องต่างๆที่นี่ ร่วมกับผู้อาวุโสคนอื่นๆเอง
พวกเขาฉลาดแกมโกงจริงๆ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ หนึ่งชั่วยามต่อมา พระราชวังฟีนิกซ์ ห้องโถงจักรพรรดิมังกร ย่า มือเพลิง ย่า ย่า อ้า ท่านแม่ เจ้ากล้าทำร้ายแม่ข้า ตายซะเถอะ ย่า อ้า หยุดดิ้นรนได้แล้วค่ายกลดาบของพระราชวังฟีนิกซ์ถูกทำลายและกองกำลังหลักของวังสวรรค์เอกภาพก็ติดอยู่ที่ภูเขาทะเลผ่านเจ้าเป็นเพียง ทุบไข่ด้วยหิน อ้า นั่นคือไฟของศพวิญญาณอีกาทองคำ ทำไมพวกมันถึงโจมตีพวกตัวเองล่ะ มันคือลั่วเฉิง ลั่วเฉิงเจ้าควบคุมศพวิญญาณอีกาทองคำได้ยังไง แล้วทำไมท่านหยินเฟิงถึงติดตามเจ้า ท่านพ่อ ลั่วเฉิงร่างกายของท่านพ่อยังมีม่านเพื่อคอยปกป้องอยู่ ฮึ พวกคนแก่เหล่านั้นคิดว่าจะมาพัวพันกับข้าได้หรือ วันนี้จักรพรรดิตะวันออกจะต้องตาย ลั่วเฉิงพาจักรพรรดิตะวันออกออกไปพวกเราจะคุ้มกันเจ้าถอยก่อน ตกลง ฮึบ ร่างกายของข้าไม่สามารถต้านทานพลังของผู้อาวุโสได้ แต่ร่างกายของจักรพรรดิตะวันออก ผู้อาวุโสที่จินท่านสามารถควบคุมร่างของจักรพรรดิตะวันออกได้ไหม ควบคุมวิญญาณของเขาหรือ ไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าจักรพรรดิตะวันออกที่แท้จริงอย่างไทอี้เองแล้ว ท่านจักรพรรดิตะวันออกเชิญเลย ปล่อยข้าจัดการเอง เป็นเวลานานแล้วที่ความรู้สึกเหมือนมีร่างกายนี้อีกครั้ง หืม เขาควรติดอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งสิ ออร่าของเขาเปลี่ยนไปงั้นหรือ ท่านจักรพรรดิตะวันออกท่านสามารถปลดปล่อยพลังของท่านได้มากแค่ไหน สิบส่วน มีคนยึดร่างจักรพรรดิตะวันออก ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตายไปซะ ย่อ อะไร เจ้าไม่ใช่จักรพรรดิตะวันออกที่แท้จริงและเจ้าก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าด้วย ร่างเทพทำลายล้าง ร่างเทพทำลายล้าง โง่เขลา ข้าไม่สนความเย่อหยิ่งของเจ้าหรอก ดาบลูนสีทองย่อ ตาข่ายสวรรค์ อ้า จะเจ้าเป็นใคร ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องรู้ความจริงแล้ว